สวัสดีครับ วันนี้ก็กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ กับงาน service นาฬิกาทุกแบรนด์จากทาง MODIFY WATCH COMPANY LIMITED นะครับ ซึ่งวันนี้เราอยู่กับนาฬิกา Omega Seamaster Oversize นะครับ ในรหัส Reference 166.111 นะครับ แล้วก็เรือนนี้นะครับเป็นวินเทจนะครับในปี 1975 นะครับ ประมาณยุค 70 นะครับผมนาฬิกาเรือนนี้ตัวเรือนจะเป็นรูปทรงถังเบียร์นะครับ ตัวเรือนจะเป็น stainless steel แล้วก็สายเป็น stainless steel นะครับ ลูกค้าส่งมาล้างเครื่องปรับเทียบเวลา แล้วก็เปลี่ยนเม็ดมะยมใหม่ รวมถึงแกนไขทั้งชุดนะครับ เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการกันน้ำแล้วก็เพิ่มประสิทธิภาพในการตั้งเวลานะครับนาฬิกาเรือนนี้นะครับขับเคลื่อนด้วยกลไกอัตโนมัตินะครับ Caliber 752 นะครับ มีวันที่แล้วก็สัปดาห์นะครับกระจกเป็นแบบ sapphire นะครับ มาดูขั้นตอนการ service กันนะครับ ว่ามีอะไรที่น่าสนใจบ้างนะครับ เรือนนี้เราจะ Overhaul นะครับ ล้างเครื่องถอดประกอบทุกชิ้นส่วนนะครับ รวมถึงกระปุกลานด้วยนะครับผม แล้วก็ในนาฬิกาในยุค 70 นะครับ ได้มา service ในสภาพนี้ก็ถือว่าลูกค้าเก็บดีมากเลยนะครับ แล้วก็การบำรุงรักษานาฬิกานะครับ เป็นเรื่องที่ค่อนข้างจะสำคัญนะครับ เพราะฉะนั้นนาฬิกาที่เป็นกลไกอัตโนมัตินะครับ ควรจะล้างเครื่องทุก 3-5 ปีนะครับ เพื่อไม่ให้กลไกนั้นสึกหรอมากเกินไปนะครับ ถ้าเรามาล้างเครื่องในปีที่ 6 ที่ 7 นะครับเขม่าเครื่องจะเยอะนะครับทำให้อาจจะเกิดจากเสียหายชิ้นส่วนเสียหายได้นะครับ ก็ที่ MODIFY WATCH COMPANY LIMITED นะครับ มีบริการตรวจเช็คสภาพนาฬิกาให้ท่านฟรีนะครับ โดยไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับ เรือนนี้นะครับเราจะรื้อออกมาจากทางหน้าปัดก่อนนะครับ เป็นชุดด้านหน้านะครับของนาฬิกานะครับ กลไกด้านหน้านะครับ เพื่อจะเบรกการขับเคลื่อนนาฬิกาไว้ด้วยแกนไขนะครับทำให้ลานนั้นไม่ดีดนะครับ เพราะว่าถ้าเราใช้วิธีการปล่อยม้าหรือปล่อยพลังงานเลยนะครับ อาจจะทำให้กลไกนั้นเสียหายได้นะครับ ทีมช่างเลยได้ทำการถอดชุดด้านหน้าก่อนนะครับ แล้วก็มาถอดชุดด้านหลังเป็นขั้นตอนต่อมานะครับ ถ้าหากสังเกตนะครับนาฬิกาเรือนนี้มีจักรถึง 3 ชั้นนะครับ แล้วก็เป็นเครื่องที่ใช้ 3 สะพานจักรนะครับ ก็จะมีแป้นทับจักรที่เป็นรูปทรงสามเหลี่ยมนะครับ นั่นคือแป้นที่ควบคุมจักรเหล็กจักรม้าแล้วก็จักรใหญ่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นรูปของแป้นเครื่องนะครับ ที่มีคราบเขม่าต่างๆนะครับ เกิดจากการใช้งานเป็นระยะเวลานานนะครับ แล้วก็นี่ก็จะเป็นเขม่าของเครื่องนะครับที่ทิ้งไว้นานนะครับทำให้เกิดคราบเขม่าต่างๆในเครื่องนะครับ เราจึงต้องทำการนะครับล้างทุกชิ้นส่วนแล้วก็ประกอบกลับเข้าไปใหม่นะครับ ขั้นตอนของวิธีการล้างเครื่องก็จะเป็นการถอดชิ้นส่วนออกมาก่อนนะครับ แล้วก็รวมถึงการล้างด้วยมือเป็นขั้นตอนแรกนะครับ หลังจากนั้นเราก็นำเครื่องนะครับเอาไป ใส่ไว้ในเครื่องล้างนาฬิกานะครับ เครื่องนี้จะทำความสะอาดได้มากกว่าการล้างด้วยมือนะครับทำให้ชิ้นส่วนนั้นสะอาดหมดจดนะครับ เพื่อจะล้างทำความสะอาดก่อนนะครับ เป็นขั้นตอนแรกนะครับ ขั้นตอนที่ 2 ก็จะเป็นล้างด้วยน้ำมันเบนซินขาวนะครับ ขั้นตอนที่ 3 ก็จะเป็นน้ำมันเบนซินขาวเช่นกันนะครับ หลังจากนั้นเราก็เอามาอบแห้งนะครับ เครื่องก็จะสะอาดเอี่ยม แล้วก็จะไม่มีคราบน้ำหรือคราบน้ำมันอยู่ในชิ้นส่วนเครื่องนะครับ หลังจากนั้นเราก็เอามาล้างด้วยระบบอัลตราโซนิกนะครับ เพื่อจะกระเทาะเขม่าต่างๆ ออกจากเครื่องนาฬิกานะครับ แล้วก็เอามาอบแห้งอีกครั้งนะครับ จนเสร็จขั้นตอนนะครับ และนี่ก็จะเป็นการประกอบเครื่องนะครับ อันนี้ก็จะเป็นขั้นตอนของการประกอบชุดหน้าปัดนะครับ แล้วก็ใส่ชุดเข็มนะครับ รวมถึงโรเตอร์ แล้วก็ประกอบเข้าเครื่องนะครับ แล้วก็เสร็จสมบูรณ์พร้อมส่งงานกลับถึงมือลูกค้านะครับ แล้วก็ถ้าหากท่านใดนะครับ สนใจบริการ service นาฬิกาทุกแบรนด์นะครับ ไม่ว่านาฬิกาของท่านจะเป็นแบรนด์อะไรนะครับ ทีมช่างของเราสามารถ service นาฬิกาได้ทุกแบรนด์นะครับ แล้วก็ถ้าสนใจที่จะใช้บริการ service นาฬิกาทุกแบรนด์จากทาง MODIFY WATCH COMPANY LIMITED นะครับ สามารถส่งงานมาทำได้ที่ Facebook Fanpage MODIFY WATCH COMPANY LIMITED นะครับ แล้วก็อีกช่องทางคือช่องทางเว็บไซต์นะครับ www.modify-watch.com นะครับ หรือสามารถเดินทางมาที่ร้านได้ด้วยตัวเองนะครับ พิกัดร้านอยู่ถนนยานนาวาตัดใหม่พระราม 3 นะครับ เลี้ยวซ้ายเข้าทางหูกระโจงคาเฟ่นะครับ ก็จะเจอกับร้าน MODIFY WATCH นะครับ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ทุกแพลตฟอร์มนะครับ ไม่ว่าจะเป็นช่องทาง Facebook YouTube Instagram หรือว่า TikTok นะครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ เราจะมีคลิปดีๆอย่างนี้ลงทุกวันนะครับ พร้อมกับเล่าประวัติศาสตร์นาฬิกาที่ service ให้ทุกท่านฟังนะครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่รับชมคลิปสำหรับวันนี้เราลาไปก่อน สวัสดีครับ